สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 29 ตุลานะครับ วันนี้มาทดลองอะไรเล่นกัน ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าว่าเนี่ยมันมีมดดำเดินอยู่ บนต้นพริกเห็นไหมครับ เดินอยู่พอสมควร เขาว่า มดดำตัวนี้มันจะเอาเพลี้ยเอาเชื้อรามาเลี้ยงนะครับ เอาเพลี้ยเอาเชื้อรามาเลี้ยง บนต้นทำให้ พริกของเราออกดอกได้ไม่ดีนะครับ แล้วก็มีสิ่งรบกวน เนี่ยมันจะมา แล้วก็มากินแบบนี้นะครับ เพราะนั้น ผมฟังมาว่า กากกาแฟ ช่วยได้ในเรื่องนี้ จะไล่มดไล่กลิ่น เนื่องจากมีกลิ่นนะครับของกากกาแฟ นี้ผมโอ้มาเป็นปั้นๆเลย ผมไปขอมาจากร้านนะครับ เดี๋ยวให้ดู มือเดียวลำบากนิดนึง เพราะว่าโรยไปแล้วเนี่ย มดอะไรพวกนี้มันไม่ชอบกลิ่นกาแฟ แล้วมันจะหนีไปนะครับ เดี๋ยวผมจะโรยใส่กระถาง ผมว่าก่อนโรยใส่กระถางเอาไปให้มันดมดูครับ ว่าเฮ้ยมันไม่ชอบกลิ่นนี้จริงเปล่า นี่นะครับผมเอาไปจ่อใกล้ๆดูปฏิกิริยามันดิ คือไม่รู้มันตกใจเพราะว่ามันสั่นหรือว่า <laughs> ได้กลิ่นกาแฟก็ไม่รู้ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวผมโรยใส่กระถางไว้แบบนี้ รอบต้นเลย เห็นดูว่ามันจะหนีไปไหมครับ โอ้กลิ่นใช้ได้อยู่ อันนี้ชงให้ เอามาชงได้อีกรอบนึง นี่ ดูที่ โรยแบบนี้ปรากฏว่า หมดลงจากต้นไม่ได้อีก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับพรุ่งนี้จะเป็นยังไง มันจะหายไปไหม เนี่ยอยู่ที่ปลายเต็มเลย โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับกับการเทส กากกาแฟกับต้นพริก